สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นค่าครูให้กันเสมอมานะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมวิดีโอเนาะ ขออนุญาตเช็คพลังงานท่านนะคะ ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชม ไพ่เก้าคทา ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hierophant ไพ่พระ ถ้าพลังงานลัคนาราศีธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อน ก็ถือซะว่าเข้ามารับฟังพลังงานบวกบวกดีๆไปเนาะ หวังว่าขอให้คุณเข้ามารับฟังแล้วแบบมีความสุขอะสิ่งใดดีก็ไม่เครียดต่อใจก็เก็บเอาไว้ถ้าไม่หมายถึงว่าถ้าคุณไม่มีความสุขก็ทิ้งมันไปนะคะสามถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เข้ามาฟังเรื่องราวแล้วกันเนาะ วันนี้เราจะยังไม่มีหัวข้อนะคะ เราขอเปิดเนื้อเรื่องเนาะแล้วไงก็ค่อยตั้งหัวข้ออีกทีหนึ่งนะคะ จะใช้ไพ่สำรับนี้เนาะ ขออนุญาตเช็คพลังงาน ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชม ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ของท่านแล้วก็ครูบาอาจารย์ของเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาตัวท่านนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาตัวเรา ขอให้เปิดออกมาดี แล้วก็ตรงแล้วก็เป็นพลังงานดีๆ บวกๆนะคะ ราชาถ้วย 10 เหรียญ The Fool Eight of Cup Hangman ลักษณะตัวตนของคุณน่ะนะคะ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการสูง ชอบอิสระ รักอิสระนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ ชอบทำอะไรใหม่ๆ คือไม่ชอบซ้ำซากจำเจเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบว่า ฐานะการงานการเงินมั่นคงนะคะเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีจิตใจอ่อนโยน เพราะว่า คุณอะเป็นคนที่ หมายถึงอดีตที่ผ่านมานะคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆมาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงแล้วก็เหนื่อยเนาะ ขอโทษนะคะเพื่อนถ้าเสียงยังแหบ <coughs> มันเราก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะเป็นภูมิแพ้ ก็ได้นะคะมันเป็นมา จะเป็นเดือนละ ว่าจะไปเช็ค ไปถามหมอนะคะ ขอโทษทีนะคะถ้าเสียงไม่ชัดเจน คือคุณเป็นคนที่แบบว่าจิตใจอ่อนโยนนะคะแต่ในความอ่อนโยนของคุณน่ะคุณก็มี ความเข้มแข็งในตัวตนคือถ้ามาเหตุการณ์ใดอุปสรรคใดเข้ามานะ คุณก็จะต่อสู้และฝ่าฟันมันไปได้ด้วยความสำเร็จเห็นไหมคะเนี่ยผู้ชายคนนี้ ยืนถือคทากุมคทาไว้แน่นเลยเหมือนเป็นนักสู้นักรบที่ไม่เคยยอมใครไม่เคยแบบ ย่อท้อนะคะไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นมาก็แล้วแต่เนาะและไพ่จะสื่อว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะไพ่พระขึ้นมาและอีกใบหนึ่งก็คือ3ถ้วย ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความคุ้มครองช่วยเหลือสนับสนุนคุณเกื้อหนุนคุณนะคะและยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่า อยู่ในศีลในธรรมอยู่แล้วไม่เดินทางแบบว่ามันก็มีนะคะบางครั้งที่แบบทุกคนมันก็อาจจะมีทำอะไรผิดพลาดได้เนาะคนเรามันไม่มีหรอกเพื่อนที่แบบว่า โอ้โหให้บางคนที่ชอบทำบุญสุนทานเข้าวัดเข้าวามันก็ต้องมีอันนี้ขออภัยนะคะเราจะยกตัวอย่างเฉยๆมันก็ต้องมีที่ว่าเคยทำผิดพลาดกันนะคะ อาจจะเคย ทำแล้วแต่กรณีไปเนาะแต่ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านจะคอยเตือนคอยให้คุณแบบว่าเดินทางในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะสิ่งใดที่ไม่ถูกไม่ควรท่านก็จะเคลียร์ให้คุณนะ อาจจะมีแบบคิดผิดพลาดไปบ้างหรือทำอะไรผิดพลาดไปบ้างแล้วผลสุดท้ายคุณก็กลับมาเริ่มต้นใหม่เหมือนเด็กฟูเด็กคนนี้นะคะกลับมาเริ่มต้นใหม่คือแบบเริ่มในสิ่งที่ดีที่งามเนี่ยเห็นไหมจากการเป็นนักรบนักต่อสู้แต่ลึกๆคุณก็มีจิตใจอ่อนโยนนะราชาถ้วยนี่ ค่อนข้างจะหนักแน่นมั่นคงเซนซิทีฟเป็นคนที่แบบอารมณ์อ่อนไหวนะคะมีชอบ ความรักที่โรแมนติกหรือไม่ก็เป็นคนที่แบบ แข็งนอกอ่อนในนะคะแต่เป็นคนที่มีความมั่นคง10เหรียญนี่เป็นอะไรที่แบบว้าวนะคะถ้าคุณเดินตามคันนองคองธรรมที่คุณทำอ่ะมันไม่ได้อะไรผิดหรือทำให้ใครแบบ หมายถึงไงคะถ้าใครคิดไม่ดีทำอะไรไม่ดีกับคุณผลสุดท้ายคุณก็ให้อภัยเสมอเนาะ ความสิ่งที่คุณจะได้จากจักรวาลก็คือความสำเร็จ10เหรียญการงานการเงินมั่นคงนะคะ ถ้า เริ่มทำธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ก็แล้วแต่คุณก็จะประสบความสำเร็จมีการเริ่มต้นใหม่เสมอในชีวิตคุณน่ะ คือคุณเป็นคนที่ บางครั้งอาจจะเครียดคิดมากเหมือนแฮงแมนถ้าเหตุการณ์ใดเข้ามาเนี่ย มันทำให้คุณเครียดคุณวิตกกังวลมันก็มีนะคะมีบ้างแต่จักรวาลท่านจะสื่อกับคุณว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากท่านนะคะ โอเคอันนี้เป็นตัวตนของคุณเนาะ แล้วเราจะถามไพ่ว่าต่อไปมีอะไรที่จะเหตุการณ์จะเกิดขึ้นขอให้ไพ่ช่วย ชี้แนะแนวทางนะคะจะได้เป็น ไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะเพื่อนเนาะอย่างที่เราบอกเสมอถ้า ไม่ชอบไม่ถูกใจหรือไม่ตรงใจกับเพื่อนก็ขออภัยณที่นี้ เนาะ8ถ้วย จุดประสงค์เราอยากให้คุณมีความสุขนะคะไม่อยากให้คุณทุกข์เนาะ10ดาบ3ดาบ5คทา The Lover เนี่ยค่ะเพื่อน เพื่อนๆอาจจะคิดว่าทำไม ทางช่องเราเพจเราทำไมเปิดมาส่วนมากจะแบบเน้นในการที่แบบว่า สรุปบทสรุปที่เราดูมาเหมือนแบบว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ดีคืออย่างที่เราบอกเสมอนะคะใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมสิ่งใดดีๆอ่ะเนาะ ก็รับไปไพ่ไม่โกหกนะคะไพ่ไม่หลอกลวงก่อนที่จะเปิดไพ่ก็อย่างที่บอกขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถ้าพลังงานวันไหนดีถ้าคุณอยากรับ ก็จงเก็บรับไว้นะคะคิดบวกมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามันก็จะผ่านทุกอย่างแต่ถ้าคิดลบมันก็เครียดใช่ไหมเพื่อนมันก็ทุกข์เนาะ ที่เราดูแล้วนะคะอันนั้นเป็นตัวตนของคุณอดีตที่ผ่านมาเนี่ย8ถ้วย นะคุณอาจจะเหนื่อยจะหนักอย่างที่เราบอกแหละถ้าเกี่ยวกับด้าน อันนี้ก็เป็นดวงรวมนะคะการงานการเงินความรักเนาะรวมหมดเลย ที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างจะทุกข์จะหนักนะ ดูแล้วมันมีไพ่3ดาบขึ้นมา มันอาจจะมีคนทำให้คุณอกหักเสียใจหรือเปล่าคะถ้าด้านความรักถึง เครียด หรือบางคนบางท่านที่เข้ามารับฟังรับชมอาจจะเคยแบบ มี การเงินการงานค่อนข้างมั่นคงแล้วแหละเนาะคุณอาจจะทำงานหมกมุ่นการงานแล้วไม่มีเวลาให้ครอบครัวก็ได้นะคะแล้วมันก็ทำให้แบบว่า ขอโทษนะคะตามไพ่คือ อาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกเนาะแต่เราดูแล้วไพ่ลักษณะ คือถึงจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแต่ดูแล้วคนที่คุณแบบว่าเคยมีครอบครัวกันแล้วนะคะเขาอาจอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับใหม่กับคุณนะมันมี The Fool เริ่มต้นใหม่ขอโอกาสใหม่นะคะแล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วย คือคุณสองคนน่ะถึงจะเครียดจะทุกข์กันขนาดไหนมันก็ยังไม่ไปมันก็เห็นไหมสองคนนี้ยังชักเขยอยังไม่ไปจากกันแล้วมันก็มี The Lover ขึ้นมานะคะ Lover นี่มันเป็นความรักความผูกพันเนาะ ที่ไม่สามารถตัดขาดตัดจบจากกันได้นะคะแล้วก็ดูแล้วเขาอยากจะเอาถ้วยเอาความรักความอ่อนโยนมามอบให้คุณ คุณสองคนถ้าอยู่ด้วยกันแล้วหน้าที่การงานการเงินมั่นคงนะคะมันมี10เหรียญขึ้นมาเนาะ โอเค แล้วยังไงต่อคะ ให้เราเรื่องเนาะ The Emperor ขอขยับไพ่นิดนึงนะคะ The Emperor 9เหรียญ ว้าวไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมาก มันไม่มีอะไรดีเท่า ขนาดวันนี้แล้วนะคะเนี่ยพลังงาน7คทา พอจะรู้แล้วเนี่ย10ถ้วย ว้าว ไพ่เล่าเรื่องราวช่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ2เหรียญ ค่ะ ที่ตามไพ่หน้าไพ่ขึ้นมานะคะเพื่อนถ้าด้านการงานนะคุณอาจจะเหนื่อยจะหนักกับ ยังไงดีคะจากหัวหน้างานหรือเปล่ามันมี The Emperor ขึ้นมาคนคนนี้มีตำแหน่งหน้าที่การงานคือ เขาอาจจะค่อนข้างที่แบบว่าตำแหน่งหน้าที่การงานดีกว่าคุณน่ะเนาะ ก็อาจจะเป็นหัวหน้างานคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ก็ได้แต่มีเขากับคุณนี่มีอะไรที่แบบแตกต่างกันมาก เนาะแล้วมันก็มีการที่แบบเดินหันหลังให้กันนะคะ เดินหันหลังให้กันเดินออกจากกันถ้าเกี่ยวกับด้านการงานไม่ได้เกี่ยวกับด้านแบบความสัมพันธ์นะคือพูดง่ายๆว่าคุณงัดข้ออ่ะอาจจะงัดข้อกับ เจ้านาย นะคะหรือผู้บังคับบัญชาการบ่อยบ่อยมากก็ทำให้คุณเครียดบางครั้งแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่คุณก็เป็นคนที่แบบว่าต้องการที่แบบอยากให้มีงานเป็นมั่นคงอ่ะไพ่จะสื่อว่า ปัญหาทุกอย่างมันก็แบบว่าคลี่คลายลงนะ เห็นไหมยังเป็นราชินีเหรียญตอนเนี้ย ข้างบนก็เหรียญคือหน้าที่การงานของคุณนะมั่นคง คุณไม่ต้องกลัวหรอก ไพ่จะสื่อว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานทุกอย่างมันจะจบลงเพราะมันมีไพ่ The Fool เป็นการเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ คือเพราะอะไรเพราะการที่คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอย สู้ยิบตาเนาะไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาเห็นไหมเพื่อนข้างบนน่ะก็เป็นไพ่แบบว่าเก้าคทาคือเป็นคนที่สู้อะสู้ชีวิตต่อสู้ไม่เคยที่แบบว่า จะแบบลด หมายยังไงอะไม่ยอมแพ้อะต่อโชคชะตาชีวิตน่ะนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณตลอด ตอนแรก เขา เจ้านายคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงานคุณก็อาจยังแบบว่าไม่เห็นความดีของคุณเท่าไหร่ เหมือนคุณปิดทองหลังพระนะคะ แต่คุณก็ไม่สนใจคุณก็ทำของคุณไป นะคะ คือ ทำหน้าที่ทำของคุณไปอย่างดีที่สุด ผลสุดท้ายความดีของคุณที่มีอยู่ มันก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็เลยให้ความช่วยเหลือคุณ สนับสนุนคุณ แล้วก็ เพื่อนหมายถึงว่าคนที่คิดไม่ดีอ่ะเขาก็ไปจากคุณ เพราะมีการเริ่มต้นใหม่ ใช่ไหมคะ เนี่ย ความเจ็บปวดสามดาบนะคะ ถ้าในกรณีความรัก คนที่คุณดิวอยู่เขาก็ยังไม่ไปไหนนะ เขาก็ยังอยากจะ คือไงอยากยื้อยุดคุณไว้อะนะคะ อยากจะกลับมาเนี่ยเป็นครอบครัวอยากมาเริ่มต้นใหม่ ถ้าคนที่เคยแบบ มีครอบครัวกันแล้ว หรือว่าเคย ยังแค่คุยกันนะคะ เนี่ยเขายังไม่ได้ไปไหนอยากกลับมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เขาคิดเนี่ยสองเหรียญมีการวนเวียนกลับมานะคะ วนเวียนกลับมาในชีวิตคุณ ถ้าด้านการเงิน คุณอาจจะตอนนี้กำลังคิดว่าจะหมุนเวียนเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเงินนะคะ อาจจะคิดอยากจะ เอาเงินของคุณไปต่อยอด เติมให้มันเพิ่มพูนขึ้นก็ได้ แต่ไพ่จะบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะ เพราะว่า เหมือนยังไงคะ คือ เหมือนมีไพ่พระขึ้นมา คุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้ความสนับสนุนคุณตลอดนะคะ อย่างที่เราบอกแหละ เพราะคุณ ทำแบบอะไรอยู่ในศีลในธรรมมันไม่ได้ผิด ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดอะไร หมายถึงว่าไม่ได้ทำในสิ่งที่ไม่ดีอะนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จเนี่ยไพ่เหรียญขึ้นมา คุณ9เหรียญ10เหรียญแล้วก็10ถ้วยเป็นอะไรที่แบบ ว้าว สวยงาม พลังงานดีมากค่ะ แล้วก็ ไพ่คทาขึ้นมาเยอะ คือคุณเป็นคนที่มี passion ต่อสู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอยู่แล้วอะนะคะ เนาะ ก็ระวังเกี่ยวกับการเครียดนะคะ ระวังหน่อยเนาะพักผ่อนให้มันเยอะๆนะ คุณอาจจะเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับก็ได้ ระวังเป็นไมเกรนนะคะ อันนี้ก็เตือนนิดนึงเนาะด้วยความเป็นห่วงนะคะ รักษาสุขภาพด้วย Knight of Wands เห็นไหมคะเพื่อน เนี่ยเป็นพลังงานที่แบบว่า มีคนอยากจะมามอบโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ให้คุณนะคะ ถ้าที่ด้านการงานน่ะ คุณเป็นคนที่แบบ เหมือนยังไงคะ alert อะไม่ค่อยอยู่กับที่ ชอบแบบว่า ทั้งที่ว่าเงินมีอะแต่ทำงานแบบเหมือนคนแบบไม่มีเงินน่ะนะคะ เพื่อนเหมือนบางคนเขาดูว่าโอ้โหทำไมคนคนนี้ทำงานเยอะจังทำงานมากนะ เขาเป็นหนี้เป็นสินเหรอแต่ไม่ใช่ค่ะ คุณมีทุกอย่างพร้อม แต่คุณไม่ได้เป็นคนแบบว่าอวดหรือยังไงไง มันก็เลยแบบว่าคุณมี passion ในการทำงานตลอด คุณก็ถึงได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ Page of Pentacles The Tower ราชินีถ้วย ว้าว ราชาถ้วย ราชินีถ้วย เป็นคู่กันนะคะ 8คทา อย่างที่บอกอะนะคะว่าถ้าสมมุติว่า ถ้ามี passion ในการทำงานนะคุณก็ทำต่อสู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งเก็บเงินเก่ง ต้องการความมั่นคงในครอบครัวเนาะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ เนาะ อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือได้รับการสนับสนุนโปรเจกต์ใหม่ๆ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คนที่จะให้ความช่วยเหลือคุณเนี่ย อาจจะเป็นผู้ชายลัคนาราศีธาตุน้ำหรือเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ เป็นคนค่อนข้างที่แบบว่าดูใจดีอบอุ่น มีเมตตาเนาะเนี่ย แล้วถ้าเกี่ยวกับด้านความรักกันนะ ความรักสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะจบลงนะคะ จะเปลี่ยนแปลงนะเขาจะเอาถ้วยมามอบให้คุณนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติกที่จริงใจแล้วก็อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ เห็นไหมคะ มันมีไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่8คทาที่คนคนนี้ยิงธนูไปนะคะ 8คทาคืออยากไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น2เหรียญจะกลับมาหมุนวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวกันแล้วนะคะ แล้วก็ห่างหายกันไปแล้วก็กลับมาหรือคนที่คุณเคยดีลอยู่แล้วเลิกลากันไป แล้วเขาอยากจะกลับมาเคลียร์ใจก็ได้นะคะ อันนี้เนาะตามหน้าไพ่ที่บอก ดูแล้วมันก็เป็นพลังงานที่ดีอะนะคะ แต่ที่สำคัญนะคุณไม่ต้องกลัวเลยการงานการเงินที่จักรวาลท่านส่งมอบมาให้คุณน่ะ ว้าว ดีมากนะคะ The Chariot The Chariot นะคะ The Moon หกเหรียญ ว้าว The Sun The Sun ขึ้นมานี่อยากจะจบเลยนะคะเนี่ย แปดดาบ คุณอาจจะได้มีการเดินทางนะคะ ในเร็วๆวันนี้เนาะ จะได้มีการเดินทางนะคะ อาจจะแบบว่า จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนาะ ถ้าด้านการงานอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะคะ ได้มีโอกาสใหม่ๆที่ไปแล้วมันจะดีขึ้นเนาะ แต่คุณดูๆแล้วคุณแบบไม่อยากไปอ่ะ คุณอาจจะแบบว่าเป็นคนชอบแบบว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นติดตรงที่ตรงนั้นอ่ะ เพราะมันมีไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ แต่ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าคุณไปคุณจะประสบความสำเร็จนะ ไพ่เดอะซันขึ้นมา ถ้าเกี่ยวกับด้านการงานนะคะ แบบ คุณคิดว่าคุณหาทางไม่ออก ไม่คิดไม่ตก แต่ไพ่บอกว่าคุณต้องกล้าในการตัดสินใจ ที่จะเดินก้าวไปนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เนาะ ส่วนถ้าด้านความรักกันนะ ดูแล้วนะจะมีคนเดินทางมาหาคุณนะคะ เนาะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างมีฐานะ แล้วก็เป็นคนใจดีชอบทำบุญสุนทานนะคะ เขามีแววเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ ถ้ามาแล้วเขาก็จะเข้ามารักคุณ เอาความรักความอบอุ่นมามอบให้คุณ นะคะ อันนี้จะหมายถึงถ้าคนโสดนะคะ ที่คนไม่มีคู่เนาะ ส่วนคนที่ ติดห่วงอยู่ในความรักเก่าๆ ความรักเดิมๆที่ตัดจบไปแล้วอะนะ ยังเศร้ายังไม่ได้เดินออกไปจากกันเนี่ย ก็ยังยืน รอความรักความสัมพันธ์เก่า แต่ดูแล้วอะนะ ก็จะได้ไปต่อนะ แต่ขอขยายอีกทีนะคะว่าไพ่แปดดาบนี่หมายความว่ายังไง ไพ่ออกมาสวยนะคะ แต่แบบมีแปดดาบนะขอให้ไพ่ขยายนะคะ หกดาบ โอเค แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ที่เคยทำให้คุณทุกข์ที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดอะเนี่ยเห็นไหม จะจากไป จะออกจากไปในชีวิตคุณนะคะ คุณจะได้พบใหม่เริ่มต้นใหม่ถ้าเขาคนเก่าเขาก็อาจจะกลับมาหาคุณนะคะจะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีอาจจะปรับปรุงตัวเองก็ได้เนาะที่เราอ่านตรงนี้เพราะว่ามันมีทั้งเดอะซัน นะคะแล้วก็มีไพ่แบบ เหมือนเศรษฐีให้เงินขอทานก็เหมือนแบบให้อภัยขอให้คุณให้อภัย เขาอันนี้ถ้าในกรณีที่กลับมาสามารถคุยกันได้นะคะ ก็ ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะคะคุณ เนาะถ้าคุณคิดว่า ไม่อยากกลับแล้วอยากเจอคนใหม่ไพ่ก็ออกมาได้สวยงามมากแล้วนะคะสำหรับคนโสดคุณจะได้มีคนเดินทางมาหาคุณ ค่อนข้างมีฐานะนะคะแล้วก็เป็นความรักที่โรแมนติกถึงขั้น จริงจังถึงขั้นอยากอยู่กับคุณเป็นครอบครัวเนาะแล้วมีแววเป็นเนื้อคู่กันนะคะ โอเคเราจะขอสรุป ไพ่นางฟ้านะคะว่า เป็นยังไงคะวัน นี้จะสรุปอะไร การเปลี่ยนแปลงที่มีความสุข ว้าว ไม่คืออะไรคะนางฟ้าขอขยายหน่อย ให้อภัย นางฟ้าบอกว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณตัดจบแล้วนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกเรื่องเลยถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ ก็ขอให้คุณให้อภัยนะคะแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขเหมือนที่เราบอกเนี่ยเห็นไหมไพ่เศร้าทุกข์แล้วก็จะมีการไปต่อสิ่งที่ไม่ดีก็จะจากไป ไพ่อาจจะสื่อว่าความเครียดของคุณ ความทุกข์ของคุณอ่ะจะถูกปลดปล่อยโดยจักรวาลท่านจะมอบสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ มอบงานที่ดี คนรักที่ดีนะคะ อย่างที่เราบอกเสมอเนาะเพื่อนเนาะคิดบวกแล้วคุณจะชนะทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเหมือนที่เราบอกใจเป็นตัวกำหนดนะคะถ้าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนาะ เราก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะความทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกอย่างขอให้มาลายหายไปจาก เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ ก็รับไปแต่สิ่งที่ดีๆนะคะแล้วขออภัยนะที่นี้ด้วยเนาะถ้าเราพูดผิดพลาดประการใด ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ถือซะว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะ แล้วถ้าอยากจะ ให้ คนที่คุณรู้จักหรือคนที่คุณรักเข้ามารับพลังงานบวกๆดีๆแบบนี้ก็ ช่วยส่งต่อพลังงานดีๆให้คนที่คุณรักนะคะ รักนะคะบ๊ายบาย